ระบายทรายสี
ดีค่ะวันนี้หนูจะมาเล่นทรายเจ้าหนูเป่าเพลงนะ
รูปอันนี้อันนี้รูปอะไร
รูปหนู
รูปหนู โอเค เริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
เริ่มจากตรงหางหนูก่อน
อ่ะ แกะแกะแกะหางสีอะไร
หางต้องเป็นสีแดง
สีแดงเหรอเดี๋ยวแม่ตัดสีแดงให้นะ
ได้ค่ะคุณแม่ เอาหางเจ้าหนูออกมาตรงที่ดำก่อน นี่ไง ออกมาแล้ว
พี่อุ่นนั่งสิลูก นั่งดีๆ
ดึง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  นี่
โอเค นั่ง
ได้ชนะชนะเลย
อ่า เดี๋ยวแม่เทให้นะ แล้วพี่อุ่นเขี่ยนะ โอเคไหม โอเค
ได้ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแม่เทให้แล้วพี่อุ่นเดี๋ยวพี่อุ่นเขี่ย เอาค่ะ เขี่ยเลยค่ะ พี่อุ่นเขี่ยเลยลูก เขี่ยเลยเขี่ยเลยค่อยๆลูก
ไม่ค่ะแม่
ค่อยๆ เขี่ยดีๆ
แม่ทำออกนอกกรอบ
พี่อุ่นเขี่ยให้เข้าไปอยู่ในกรอบสิลูก เออ อย่าเพิ่งเขย่า อย่าเพิ่งเขย่า เขี่ยให้หมดก่อน เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย เนี่ยเขี่ยลงไปให้หมดก่อนนะ ตรงนี้มันมีกาวใช่ไหมคะ
ตรงใช่ตรงนี้มันมีกาว
เราก็ต้องเขี่ยอันนี้ให้ให้เข้าไปอยู่ในกาวใช่ไหม
เขาเขาเขา เขาแบกกาวมาให้
เอาเขาแปะกาวมาให้ เขี่ยให้ถูกๆ เขี่ยให้เต็ม
พ่อ พ่อคุณไปร้านซื้อของเล่นมาเลย
เอาพ่อคุณไปซื้อของเล่นมาให้ใช่ไหม
ใช่
พ่อคุณยกแผงมาให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มัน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 ไม่มีลูกอ่อนเล่นนะ
โอเค หูมือแดงเลย มือพี่อุ่นแดงไหม
มือเหนือไม่แดง
อ่า เสร็จแล้ว เขย่าเลยค่ะ
อ่ะ เทเล
เอาไหนโชว์ซิ
ย
เป็นไงบ้าง ไหนโชว์ซิ โชว์ซิ เป็นยังไงพอไม่เห็นลูก ในกล้องไม่เห็น ในกล้องไม่เห็น เห็นดัง เห็นไหมโชว์ดีๆ
นี่ไง
ทางนี้ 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 นี่ อ่า ต่อไปตรงไหนต่อ
ต่อไป
ตรงไหนต่อนู่นนู่นนู่นไม้จิ้มฟันอยู่นู่น
อ๋อ ไม่เอาไม้จิ้มฟัน ต่อไป
ตรงไหนต่อ
ต่อ ร้องเพลง
ร้องเพลง ตรงนั้นสีเหลือง
งั้นต้องเป็นสีเหลือง
หนูทำสีแดงให้หมดก่อนไหม แม่จะได้ไม่ต้องถือ
แกะอันนี้ก่อน
แกะก่อน แกะดีๆ สีเหลืองใช่ไหมคะ โอ้ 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 เสียงดังไปลูก เสียงดังเกินไปอย่ากรี๊ดค่ะ เสียงดังแสบแก้วหู
แม่เสียใจ
สีเหลือง สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่
เสียงดัง เสียงดัง ดังเกินไป ดังเกินไป แกะยัง
แกะแล้ว
ตรงไหนอีก ตรงไหนสีเหลืองอีก
ตรงนี้สีเหลือง
ตรงไหนอีก อันนี้ก็สีเหลืองหรือเปล่า
แกะให้หมดเลย
แกะให้หมดแล้วเดี๋ยวแม่เทให้
แม่เทให้หมดเลย แกะได้ ดูสิออก ออกจริง อ่ะ
หมดยัง
นะคะ
คะหมดยังแกะหมดยังมามาแม่เทให้แล้วเดี๋ยวพี่อุ่นก็
นี่ค่ะแม่
เดี๋ยวพี่อุ่นก็ลูบนะคะลูบให้ทั่วๆเลยนะ
หนูรูปไม่ได้ต้องให้คุณแม่รูป
ไม่ให้แม่ลูบอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยไงช่วยกัน อ้าวลูบเลยเดี๋ยวปิวค่ะ เดี๋ยวปิวตามลมค่ะ
เขาเขาเอาซาให้เลย
ลูบเลย จ้ะ ลูบให้ทั่วๆลูบให้ทั่วๆลูบให้ให้หมดเลยค่ะ ลูบให้ทั่วๆเลย
จะได้เอาไปส่งให้บางคน
อืมไปโชว์เลยใช่ไหม
ใช่เอา คุณหนีไปบ่อยมั้ง
เพราะคุณไปบอกทำดีๆลูกปิวแล้วค่ะ
ถ้าคนไปหนีไปบ่อเลย <laughs> ถ้าคนไม่หนีไปบ่อเลย
เพราะคุณไปดูเครื่องดูดน้ำ
ถ้าคนหนีไปบ่อเลย
อืม
ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
ดิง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 โอ้ที่เอาทรายไป
ค่อยๆลูกค่อยๆ
เอาทรายออกจาก ต่อไปเฮ้ได้เลย
เสียงดังไปลูกเสียงดังไป
โอ้ยไม้จิ้มฟัน
ค่อยๆลูก อ้าว
เจก่อนเจก่อน
อ้าวเขย่าเลย
นี่ไงนี่ไง เห็นไหมคะแม่
อืมค่ะเห็นค่ะ
โอ้ย
ไหน
สายกับหมอเลย
อ่าต่อไปตรงไหนต่อ
ต่อไป ตรงนี้
เสียงดังลูก เสียงดังไปค่อย
ตรงนี้ ตรงนี้ไป แกะตรงลำโพงของเจ้าหนู
ๆลำโพงสีอะไรอ่ะ
ลำโพงต้องเป็น
แล้วรูปเจ้าหนูหายไปไหนแล้วอ่ะ
หรอ
รูปเจ้าหนูหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
นี่ไง
มาดูคำแมงกันไง
ลำโพงเจ้าหนูจริงๆลำโพงเจ้าหนูต้องเป็นสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองหมดหรอมะ
สีเหลืองหมดเอาสีฟ้าไหม
อืมเอาสีเอาเอาสีม่วงก็ได้
สีม่วงต้องใส่เสื้อลูก
แม่คะ เขาบอกว่าน้องระบายสีฟ้าด้วยสิ
สีสีอันนี้เอาอันนี้สีฟ้าแทนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อันนี้สีฟ้าก็ได้
อื ม จริงเลย
ไหน
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน ทำไมมันรับน้ำหนักไม่หนู อันนี้ก็ได้ เออ
กินอะไรอะลูก
เอาน้ำเอาน้ำแม่
หิวน้ำเหรอ
หนูไม่หิวน้ำหนูหนูพูดเล่น น้ำพงต้องเป็นสีน้ำเงิน แม่น้ำพงจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแม่ อุ้ยพี่แกะไม่ได้
นี่แกะตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวดิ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 ดูดู
อะแกะให้แม่อะแกะให้แม่เดี๋ยวแม่เท
นี่แม่ที เดี๋ยวแม่ดู ทางนี้
แกะได้ไหม ค่อยๆ เดี๋ยวขาดนะ โอเคมา
เอาละเลย
ต่อไปแกะตรงนี้ให้แม่หน่อยค่ะ หูหนู หูหนู
แม่ตรงนี้ต้องไปเสียอะไรเนอะ
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ยังไม่ต้องทำลูก เอาหูหนูก่อน แม่ได้เอาสีฟ้าให้ ดึงกางเกงหนูออกให้แม่ด้วยค่ะกางเกงหนู
ได้สิ ก็เกมก็เป็นเหมือนกัน
โอ้โห
เอา
โอเค
เอา มันติดกาวน่ะ มันติดกาวน่ะแม่ เขาบอกแล้วต้องแกะ ด้วยสิ อืม แม่เขาต้องแกะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แม่ถูก่อน เดี๋ยวพี่อุ่นค่อยสะบัด อ้าวสะบัดเลยสะบัดเลย
เทเลย เทเลย วิ่งดิงดิงเห็นไหมคะแม่เห็นไหม
อ่าไหนโชว์ซิไหนโชว์ซิ
นี่
ไม่เห็น ไม่เห็น
เอ้ย เดี๋ยวมันหก
นี่ อ่า ต่อไปตรงไหน
<laughs> ต่อไปตรงนี้
สีขาว
ตรงสีขาวตรงนี้ต้องเป็นสีขาว
หนูเอาสีอื่นที่เทเยอะๆก่อนลูก เอาเสื้อหนูก่อนดิ
ง่ายง่ายง่ายไม่ใช่
เนี่ยแม่ต้องตัดให้ครบทุกอันเลย เพราะว่าหนูไม่ยอมเอาเป็นสีสีไปหนูจะเอาตรงนั้นทีตรงนี้ทีแม่ก็ต้องมาเหลือสีไว้ดิ
หยอยหยอยจังเลย โรยโรย ต่อไป เท
อืมโอเค
เทเลยเทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม
เอาต่อไป
ต่อไปแกะ
เสื้อ เสื้อหนู เสื้อหนูก่อนนะ เสื้อก่อน
เอาผิดเอาผิดเลยผิดเลยค่ะแม่ อุ้ย
อันนั้นแขนไม่ต้องแกะลูกแกะเสื้อก่อน แขนนี่คนละสีกัน
แขนจะไม่เหมือนกันสิ
แขนต้องเป็นสีเขียว ดูดิเห็นปะแขนเสื้อต้องเป็นสีเขียวเห็นไหม อันนี้ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะคะ อันนี้
แม่เราแกะนี้แล้ว
นี่ อันนี้คือภาพต้นฉบับ ใช่ไหม
แม่ฮะ
มาแม่เทสีม่วงให้
เดี๋ยวเทได้
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เอาทีละอย่างค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวกาวมันหายหมด
เรามันหายหมดเลยเหรอ
อืม
น้ำจิ้มอะไรหล่นมาอยู่บนพื้นแล้วนะนี่น้ำเอชบีดีซี Let it go, let it go, let it go. ใช่ไหมคะแม่จ๋าใช่ไหมคะ
ค่ะ
การถ่ายวิดีโอนี่เจ๋งสุดยอดเลย
เอาค่ะ เขย่าค่ะ
เขย่าเลยเขย่าไม่ได้เขย่าเลยเห็นไหมคะแม่หนูระบายด้วย
โอเค
ใจ ต่อไป
ดูแขนมี แขนมีแต่ทราย
แม่จ๋า
อะไร
หนูนะหนูจะอยากแกะตรงนี้น่าติดใจน่าติดใจเลยอึ๊บอืมอืมโอ้ยแกะแกะไม่ได้ขาดขาดเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมเดี๋ยวไปเลยอุ้ยขาดขาดเลยเห็นไหมคะกาวมันติด
ค่อยๆ
ไปตรงนี้ตรงนี้ดึงเลยดึงให้สุดแรกอือเอ้ยตรงนี้ก็
อ่ะ ดึงเลยค่ะ
ดึงเลย
ดึงดีๆ ลูกจับให้มันเตี้ยๆสิคะ เออ ถ้าหนูจับสูงมันก็จะขาดก่อน ที่หนูจะดึงหมดเห็นไหม
อี
เดี๋ยวเอาเก็บไปใส่ถังขยะนะคะ
ค่ะ
อ๋อ มือติด <laughs> มือติดกาวเหรอ
ใช้มือขับให้ติดกับ
อืม
ไว้เรียมลมน้ำแข็งตรงนั้นเนาะให้มาเลย
คิดเอา
อ่า
ตายังไม่ต้องแกะสิลูกตาเดี๋ยวเอาสีดำใส่ยังไม่ต้องแกะยังไม่ต้องแกะ ยังแกะไม่ได้ค่ะ อันนี้ปิดไว้ก่อนลูกปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแม่มาละเอาสีนี้ลงแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในลูกตานะลูก อันนี้ปิดไว้ก่อนอันนี้ลงก่อน
อุ้ยปิวหมดเลย ตึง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 ลาลาลา ขอบคุณค่ะแม่
อะค่ะ ดึงเลยค่ะ
กินเลย อ่ะโอ๊ย
โอ้ติด
กัดติดติดติด
ติดนิ้ว
ติดนิ้วเลย
ติดนิ้วเลย
เฮ้ย
ดึงให้หมดลูกดึงให้หมด ดึงให้หมดเร็ว เร็วแม่จะเทให้หมดแล้ว ดึงให้หมด
อาดีไซบีเดิน ไซบีอานาคีแม่ค่ะค่ะขอบคุณครับค่ะแม่ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ เอ๊ มัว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 แม่มัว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  มามามาดามาบาดีอีดาคาดี สิคานะ ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาทิ้งถังขยะค่ะ
ไปเลยไปเลย
ทิ้งถังขยะลูก ไม่งั้นมันปลิวเห็นไหมเนี่ย
เอาละ แล้วก็ สวัสดีค่ะ
ได้อะไรมาคะ
ได้ ได้อันนี้ที่แม่เล่นทราย
โอ้
ทรายมีข้าง
มี อ๋อ เป็นที่โรยทรายเหรอ ไหนแม่ดูสิ
ทรายเป็นเวนที่รอทราย
ใครซื้อให้เนี่ย
ผ้า
พ่อ พ่อคุณเหรอ
ใช
พ่อ่คุณซื้อยกแผงมาเลยเหรอลูก
ใช่แล้วแผ่มาให้หมดเลย
<laughs>
ดูที่ดูที่กำมันที
โอ้
แม่
น้องก็จะระบายอะไรลูก
แม่ แม่จ๋าคะ
พี่อุ่นอันนี้ระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แม่จ๋า
ถ้าระบายเสร็จแล้วอันนี้เอาไปทิ้งก่อนลูก
ใช่
อันนี้เอาไปทิ้งค่ะ
อะไร
อาจารย์สีไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวเปื้อน น้องระบายอะไรคะ
ไปจ้าหลิน
ระบายเจ้าหญิง
อืมเข้าใจทำไมเนี่ย
พี่จะเอาไหนลูก
เอาวันนี้
เซรามูนเหรอ?